ครับก็สวัสดีช่วงสายๆนะครับของวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2565 นะครับก็66 นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม 2566 นะครับ วันนี้นะครับซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับก็มีมีดมานำเสนอทั้งหมดจำนวน 6 เล่มนะครับ โดยทั้ง 6 เล่มเป็นงานตีรูปงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ 2 รอบนะครับสินค้ารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ ด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับส่วนด้ามเล่มที่เป็นสีดำๆก็ทำจากแก่นไม้ขี้เหล็กนะครับ ปักหมุดด้วยทองเหลืองนะครับเข้าด้ามโดยอีพ็อกซี่นะครับแข็งแรงทนทานมากนะครับผมนะครับ สำหรับเล่มที่1นะครับนี่ครับเล่มที่1เล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.3 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วสันกกหนา 8 มิลนะครับแล้วก็เล่มต่อมานะครับเล่มที่2นะครับ ใบมีดยาว 11 นิ้วท้องกว้าง 2.2 นิ้ว ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับสันกกหนา 8 มิลนะครับ แล้วก็มาที่เล่มที่3นะครับใบมีดยาว 10.7 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับด้ามยาว 6 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับ แล้วก็มาที่เล่มที่4นะครับ เล่มที่4นะครับผม เล่มที่4นี่ใบมีดยาว 11 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.2 นิ้วสันกกหนา 7 มิลนะครับแล้วก็เล่มที่5นะครับใบมีดยาว 11.6 นิ้ว ท้องกว้าง 2.4 นิ้วนะครับด้ามยาว 6.2 นิ้ว สันกกหนา 7 มิลครับเล่มนี้ ด้ามจะเป็นแก่นไม้ขี้เหล็กนะครับแล้วก็เล่มที่6นะครับ ใบมีดยาว 11.7 นิ้วนะครับท้องกว้าง 2.3 นิ้วครับด้ามยาว 6.2 นิ้วนะครับสันกกหนา 8 มิลนะครับไล่ระดับนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับผมทุกเล่มนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ 0639845673 นะครับ หรือทาง ID Line ที่ 0639845673 นะครับเรานำมาเสนอขายเพียงเล่มละ590 บาทนะครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางให้ทุกเล่มนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่สะดวกโอนเงินสดก็โอนเงินสดเข้าบัญชีเลยนะครับรวดเร็วทันใจดีนะครับผมนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ เรามานำเสนอขายในราคาเล่มละ590 บาทนะครับปกติเราขายที่ราคาเล่มละ990 บาทนะครับผม นะครับ สินค้ารับประกันการใช้งานให้ตลอดชีพนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับอบคืนไฟ2รอบนะครับเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดนะครับ สินค้าซุ้มมีดรวยทันใจของเรานะครับ รับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ นี่ครับซื้อไปนะครับ ไม่ถูกใจนะครับ เราเปลี่ยนเล่มใหม่ให้นะครับหรือไม่ถูกใจก็ยินดีคืนเงินให้นะครับ ถ้ามีบิ่นมีบิดเบี้ยวมีหักมีงอนะครับเราก็เปลี่ยนเล่มใหม่ให้เลยนะครับผม นะครับถ้าใช้เป็นนานเก่านะครับ เราก็สปาเล่มใหม่ให้นะครับ ทำสปาใบให้ใหม่นะครับ ฟรีนะครับ ผมไม่เก็บเงินนะครับ สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ผมสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยครับที่ชมเชยเข้ามานะครับ ว่ามีดสวยงามมากนะครับ ใช้งานดีมากนะครับ สั่งเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับสำหรับมีดเหล็กแหนบนะครับ เอาไปใช้งานแล้วคม คมมากนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านที่ชมเชยเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม